อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรให้รับใช้คะ หนูมี นัดไว้กับพี่มิ้นค่ะ มา เสริมความงามค่ะ อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณมิ้นรออยู่ข้างในแล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอกรอกประวัติก่อนเนาะ เชิญทางนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ อืมอยากฉีด botox ค่ะ อยากรู้ว่า ของจริงหรือว่าของปลอมคะ ที่ร้านของ MD เนี่ยใช้ของแท้นะคะ FDA approved ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือเป็นกล่องของตัว botox เนาะก็จะเป็นกล่องสีม่วงแบบนี้ เห็นไหม มีเขียนคำว่า botox แล้วก็มีทุกสิ่งอย่างนะคะ บาร์โค้ดคุณลูกค้าสามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของเขาเลยค่ะ คือสแกนตัวนี้แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ แล้ว หนูฉีดแล้วทำอะไรได้แล้วทำอะไรไม่ได้บ้างคะ ก็หลังจากฉีดไปก็ต้องขออนุญาตไม่ให้ดื่มเหล้าห้ามออกกำลังกาย 4 ชั่วโมง ห้ามเข้าห้องซาวน่านะคะ แล้วก็ห้ามนอนราบ 4 ชั่วโมงแค่นั้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ หนุกหนานเฮฮาได้เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้ว อยู่ได้นานไหมคะ โอ้ยเด็กๆอย่างคุณน้องเนี่ยได้นานนะคะ แต่ว่าตามที่บริษัทของคุณ botox เขาบอกไว้เนี่ยก็คือ 3-6 เดือน แต่ว่าถ้าเด็กๆอย่างคุณหนูเนี่ยอาจจะอยู่ได้นานอีกนิดนึงค่ะ อ๋อ ค่ะ ครั้งแรกใช่ไหมล่ะน้องไม่ต้องห่วงหรอก สวยแน่นอน อ๋อ ค่ะ อ่ะอีกหน่อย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  สวยไหมคะเนี่ย พี่ก็ทำที่นี่แล้ว ของเขาดีจริงๆ ไม่ต้องกลัว ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยเนาะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่มิ้น
ขอบคุณมากนะคะคุณน้อง หวังว่าคงชอบนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่เนาะชอบมากเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ นี่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ขายอะไรเนี่ย MD Medical Spa ของเรานะคะ เรามีบริการ Botox Filler ร้อยไหม และให้น้ำเกลือค่ะ อ๋อใช่ อยากรู้จริงๆเลย ขายอะไรเนี่ยอ๋อ ใช่ไหมเนี่ย เห็นว่าได้รับรางวัลสปาดีเด่นอะไรของ Huntington Beach นี่เหรอคะ ใช่ไหม แล้วขายอะไรอ่ะ เราได้รางวัลค่ะ เราได้รางวัลสปาดีเด่นที่ Huntington Beach ค่ะ ก็เปิดมาได้เกือบ 10 ปีแล้วค่ะ ติดต่อเข้ามาหามินทา 310-750-4148 นะคะ ตอนนี้เรามี 2 สาขานะคะ สาขาแรกก็อยู่ที่ Huntington Beach นะคะ สาขาที่ 2 อยู่ที่ Beverly Hills ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาและสนใจเรื่องสวยเรื่องงามนะคะ ติดต่อมินตาได้เลยนะคะ MD Medical Spa ค่ะ บ๊ายบาย